รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับอาชีพนักสร้างความสุขในองค์กร เมื่อตอนที่แล้วน้องทิงทิงของเรา ชวนพี่ๆที่ออฟฟิศมาเต้น TikTok กัน แต่ไม่รู้นะครับ ว่าจะมีใครสนใจมาร่วมกิจกรรมนี้ไหม คงต้องไปตามดูกันต่อแล้วล่ะครับ กับช่วง บทสรุปภารกิจจิ๊กซอว์ต่อฝัน
เป็นไงกันบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ นี่กินจะหมดแล้วค่ะ
หมายถึงกิจกรรมค่ะไม่ใช่บราวนี่
กินเพลินเลยนะพี่อิงกี้แหม
ถ้าเรื่องกิจกรรมเนี่ยพวกหนูคิดออกแล้วค่ะ
อืม
ว่าไอเดียของพี่อิงเรื่องกองทัพที่เดินด้วยท้องเนี่ยไอเดียเจ๋งมากๆค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อ๋อ
อะไร
หนูชอบเต้น TikTok ซ้อมเลยไหมคะพี่เขาจะได้ภูมิใจในตัวเรา
ซ้อมเลยก็ได้ ได้
อย่างนี้พ่อจะแชร์ให้พี่ฟังได้ไหม
ยังค่ะอย่าพึ่งดีกว่าเราให้ผลงานออกมาก่อนหนูรับรองว่าพี่ๆทุกคนต้องสนุกกับไอเดียของหนูกับพี่อิงแน่นอนค่ะ
มั่นอกมั่นใจกับผลงานตัวเองมากเลยนะครับ น้องทิงทิง
อ่าโอเคถ้างั้นพี่อยากเห็นแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไป อิงสงสัยมาตั้งนานแล้วค่ะว่า ถ้วยอันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
จะว่าไป พี่เองก็สงสัยเหมือนกันครับ มีใครสงสัยเหมือนพี่อิงกี้บ้างครับเนี่ย
โอเคจริงๆถ้วยเนี้ยค่ะเป็นแนวคิดของ CEO บริษัทพี่เนาะก็คือเหมือนกับว่าเวลาห้องนี้เป็นห้องประชุมค่ะทีนี้เวลาคนประชุมกันบางทีอาจจะมีการหลุดโฟกัสบ้างระหว่างทางนะคะเราก็เลยเหมือนกับใช้ถ้วยเนี้ยในการดึงสติให้ทุกคนกลับมา
อืม
ความคิดเยี่ยมมากเลยค่ะ
งั้นเราต้องลองใช้กันสักนิดไหมคะ
อ่าได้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 
มา
อ่ะ จะเป็นหมู
แม่ถึงขั้นต้องดึงสติกันเลยนะครับ ว่าแต่ภารกิจมันต้องใช้พลังขนาดนี้เลยครับน้องทิงทิง
สุดยอดมากเลยค่ะ
เหมือนเกิดใหม่เลยค่ะหนูมีแรงที่จะทำภารกิจนี้มากๆค่ะตอนนี้
สติแจ่มใสสุดๆ ไป
โอเคงั้นเราไปกัน ไปดูว่าอะไรมันมีอะไร
สวัสดีค่ะขออนุญาตค่ะนะคะขอนั่งด้วยนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อได้ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อถิงถิงนะคะที่หนูมาวันนี้เนี่ยหนูอยากมาทดลองทำงานเป็นนักสร้างความสุขให้กับองค์กรค่ะ
โอ้ เหรอดีจัง
ก่อนอื่นเลยหนูขอถามพี่ๆได้ไหมคะว่าพี่ๆชอบเล่น
ค่ะ
TikTok กันหรือเปล่าคะ
ชอบมาก
ชอบค่ะชอบดูด้วย
ดูทุกคืน
งั้นดีเลยค่ะ พอดีวันนี้เนี่ยหนูจะมาชวนพี่ๆเต้น TikTok ได้ไหมคะ
เต้น ไหวนะ
ขอร้อง
ไหวไหวไหวโอ้ยต้องไหวสิแหมน้องสั่งมาเชิญแล้วโอเค
เย้งั้นเรามาเริ่มฝึกกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
พี่ๆที่นี่เขาใจดีนะครับ ให้ความร่วมมือกับน้องทิงถิงอย่างดีเลย
พร้อมนะคะพี่ๆ
พร้อมค่ะ
1 2 3 I got you na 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 ดึงตื้อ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 
ได้เวลาซ้อมแล้วครับอ่าฮะอ่าเฮอ่าฮะอ่าฮะซ้ายขวาซ้ายมาดูกันครับว่าพี่ๆแต่ละท่านจะมีแววเป็นสายเต้นกันหรือเปล่า ซ้อมแค่ไม่กี่ครั้งก็เป๊ะขนาดนี้เลยเลยครับ โอ้โหยสงสัยตอนอยู่ที่บ้านต้องแอบซ้อมเต้นกันแน่เลยมาจับจับปัดจับ
ไหนกิจกรรมที่คิดชวนวาวาพี่ไลพลอยมากันด้วยเหรอเนี่ยคะ
ค่ะ เขาชวนพี่มาเป็น Gen Z เหมือนพวกเขา หนูคิดว่าพี่ทำได้ไหม แต่พี่ก็คิดว่าพี่ทำได้ สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
สู้ตายค่ะ
อ่ะคืนนี้กิจกรรมเป็นอะไรคะเนี่ย
ต้องรอดูค่ะ รับรองนะคะ เพราะว่า หนูได้พาพี่ๆเขามาทำกิจกรรมในสิ่งที่พี่ๆเขาชื่นชอบด้วย
จริงค่ะ
พี่ลูกท้อต้องรอดูพวกหนูค่ะ
ได้ ถ้างั้นอยากโชว์เลยไหม
เอาเลยไหมคะพี่ๆ
จัดเลยค่ะ
ได้ค่ะ
จัดเลย
โอเค งั้น
เอาเลยครับ ได้เวลาโชว์ผลงานกันแล้ว ตอนซ้อมเป๊ะกันทุกคน แต่ตอนโชว์จริงจะเป็นยังไงไปดูครับ
พร้อมนะคะทุกคน พร้อมนะคะพี่ๆ
พร้อมค่ะ
งั้นลุยเลยค่ะ 3 2 1 I got you
มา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 
ใช่
ขอบคุณค่ะ
จาก Gen Z เปลี่ยนเป็น Gen Alpha ได้เลยนะคะ
อัลฟาพี่เป็นอัลฟาได้
เป็นได้เลยค่ะ สุดยอดมาก
ยังร้องไห้อยู่เลยจ้า
โหดูสนุกกันมากเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่ อันนี้คือกิจกรรมอะไรนะคะ
อย่างที่พี่ลูกท้อบอกเลยค่ะ ว่าการทำอาชีพนักสร้างความสุขในองค์กร ก็ต้องถามแบบสอบถามแต่ละคนว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไร ซึ่งหนูก็เลยเดินถามทุกคนไปทั่วเลยค่ะ ว่าชอบอะไร แล้ว 99% ได้มีความเห็นตรงกับใจของหนูค่ะว่าเขาชอบเต้น
โอ้โห
TikTok ชอบดู TikTok ใช่ หนูก็เลยเอามาทำเป็นกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเลือกกิจกรรมมาได้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของทุกคนเลยนะเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับน้องถิงถิง
แล้วสรุปว่าชอบกันไหมคะ
ชอบค่ะ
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 เล่านิดนึงได้ไหมคะว่าชอบตรงไหนของกิจกรรมนี้ค่ะ
โอเคก็ชอบอันเมื่อกี้เนอะล่าสุดเลยที่เราได้เต้นกันเพราะปกติจะได้แค่นอนดูไถไถไถ TikTok ไถ feed TikTok แล้วก็ไม่แบบเคยออกมาเต้นอะไรเงี้ยแล้วเวลาน้องออกมานำเต้นแล้วรู้สึกมันได้แบบสนุกแล้วก็คลายเครียดด้วยในการทำงาน
โอเค
อันนี้ที่ไรมาก
พี่ไรอ่ะก็คือด้วย เจนพี่เนาะได้มาอยู่เจนน้องๆอ่ะพี่มีความรู้สึกว่าพี่มีความสุขแล้วมันทำเหมือนพี่ดูเด็กขึ้นมากเลยอ่ะอันนี้ชอบมากเลยอย่างเงี้ยโอเค
สำหรับพลอยก็ รู้สึกว่าเหมือนเราได้นั่งทำงานตลอดเวลาเนาะแต่พอได้ลุกขึ้นมาขยับแล้วแบบโอ๊ยมันรู้สึกแบบ fresh ขึ้น
ก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยจะได้เห็นคลิปของทุกคน
เดี๋ยวจะเอาไปลง TikTok หนูค่ะ TikTok หนูเลย
ได้ได้ได้
<laughs> ดีเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็คือภารกิจที่พาน้องถิงถิงมาทำในวันนี้ พี่ลูกทอคิดว่าภารกิจนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากที่ดูเลยค่ะตะกี้เนาะทุกคนดูมีความสุขดู enjoy ไปกับกิจกรรมของถิงถิงเลยนะคะแต่อย่างที่เรารู้กันนะคะ นักสร้างความสุขในองค์กรคือการที่ทำให้คนได้มาพบปะกัน ได้มาสร้างความสุขนอกจากเหนือจากการทำงานเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับพี่ถือว่ากิจกรรมนี้เยี่ยมเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเป็นว่าพี่ลูกทอสรุปเลยนะคะว่าภารกิจวันนี้ได้กี่คะแนนแล้วผ่านหรือไม่ผ่านคะ
อย่างนี้ต้องถามพี่ๆที่เขามาร่วมกิจกรรมกับเราดีกว่า เป็นไงคะสำหรับกิจกรรมของน้องอีถิงถิง
ให้คะแนนเต็มเท่าไหร่อะคะปกติแล้วอะ
เต็ม10แล้วกัน
เต็ม10เหรอโอ้พี่ไรชอบมากเลยพี่ให้เต็ม10เลยค่ะ
ถ้างั้นถือว่าผ่านค่ะ
พี่ๆแต่ละท่านสีหน้ายิ้มแย้มมีความสุขขนาดนี้ จะไม่ผ่านได้ยังไงล่ะครับ ใช่ไหมครับพี่ลูกท้อ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ถือว่ารายการของเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าน้องถิงถิงได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพใหม่ ถือเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่จะต่อความฝันของน้องถิงถิงนะคะ ให้น้องถิงรู้ว่าเราควรจะพัฒนาทักษะอะไร หรือว่าควรจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็อนาคตเนี่ยน่าจะมีที่ทำงานรออยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าในครั้งหน้านะคะ อิงกี้จะพาอาชีพอะไรมาให้ทุกคนรู้จักอีกเนี่ยต้องรอติดตามกัน แล้ววันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เอเอ
วันนี้ถิงถิงก็ดีใจแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ ที่ทางรายการจิ๊กซอว์ต่อฝันเนี่ยได้เปิดโอกาสให้หนูทดลองทำอาชีพที่หนูใฝ่ฝัน นั่นก็คืออาชีพนักสร้างความสุขให้ในองค์กรค่ะ ถิงถิงฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ว่าถ้ามีโอกาสและมีความฝันขอให้คว้าโอกาสนั้นไว้เลยนะคะสู้ๆนะคะ ถิงถิงเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะบ๊ายบาย